สวัสดีค่ะตั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เราก็ไปตามต่อแนวทางของเลขมิทิมาล่ะเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของมิทิมานั่นเป็นไห้มางวดที่แล้วก็เข้าสามศูนย์ล่ะค่ะ สามศูนย์ตัวตรงตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ ส่งมาแนวทาง ล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะชุดนี้สิเป็นจังไดเดี๋ยวเก๋ลำไยพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันล่ะค่ะแชร์กันไปบอกเพื่อนฝูงไปนำล่ะค่ะเพื่อมีผู้มักผู้ชอบเนาะ แนวทางตัวเลข หากมักก็ตามได้ค่ะเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักชอบจังใดกะจังคอยพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลข ก็จะมีเขามีหลุดล่ะค่ะแต่งวดที่แล้วของเราเขาตรงๆล่ะค่ะสามศูนย์เนาะ ใหายมา งวดที่แล้วงวดนี้ตามต่อกันอีกล่ะค่ะชุดต่อ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาล่ะค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ เพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาแล้วชุดนี้สิเป็นจังได จะเป็นชุดเดียวหรือมีโค้งสุดท้ายว่าจังไดกะอย่าลืมเข้ามาเบิ่งนำกันค่ะ กดติดตามไว้นำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อมีโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงค่ะเบิ่งแล้วเราก็กดติดตามไว้นำล่ะค่ะเพื่อโค้งสุดท้าย จะไม่ได้พลาดตัวเลขกันล่ะค่ะ ค่ะมาเบิ่งตัวเลขชุด ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะเนาะของเลขมิทิมาล่ะค่ะเลขมิทิมาชุดนี้ ตัวเลขของเรามีตัวใดแน่เดี๋ยวสิพาเบิ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่แล้วของเราล่ะค่ะ ชุดที่แล้วของเราเนาะค่ะเนาะชุดที่แล้วเลขมีที่มาใหายมาลาง ใหายมาเลขวิ่ง วิ่งลางเจ็ดกับสามล่ะค่ะ จับคู่มาให้สามศูนย์เข่าตรงๆเนาะค่ะเนาะสามศูนย์ล่าง ข้างบนแล้วก็วิ่งเจ็ดเจ็ดกับไปได้ทั้งบนล่างเนาะค่ะเนาะเข่า แต่ไม่ได้จับเจ็ดสองมาค่ะใหายมาแต่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะเจ็ดสองบ่มี เลขวิ่งก็ไปได้เขาได้ทั้งบนล่างล่ะค่ะ จับคู่มาให้ ค่ะจับคู่มาให้ก็จับมา ถูกลักเกี่ยวค่ะแต่ไม่ได้จับเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ แต่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์อันนี้สามศูนย์ค่ะ เขาตัวเน้นค่ะงวดเดียวชุดเดียว ใหายมาชุดเดียวค่ะงวดที่แล้ว เดี๋ยวงวดนี้จะมีชุดเดียวหรือว่าสองชุดก็ เขามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะชุดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมล่ะค่ะ ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม ก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะคือสิบ่ตัวน้อยดอกค่ะบางท่านบางคนเพิ่นก็ว่าตัวน้อยนะอันหนึ่ง หนึ่งกค หกหก ค่ะ หนึ่งกคหกหกเลขมีที่มา ค่ะเลขมีที่มา ให้มาชุดบนค่ะ บน สองกับเก้าค่ะ สองกับเก้า บน จับคู่มาให้ สองเก้าค่ะสองเก้า สองศูนย์ แปดสอง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าสาม สามหกค่ะบน ชุดบนค่ะ อันนี้จะเป็นเลขวิ่งบนเนาะค่ะเนาะ บน ค่ะ วิ่งบน ชุดบนชุดล่างค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดล่างบัดนี้ ล่าง ล่างหายมา เจ็ดกับศูนย์ค่ะเจ็ดกับศูนย์ล่าง เจ็ดกับศูนย์ล่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดแปดค่ะ เจ็ดแปด ค่ะตัวเลขชุดนี้ก็เป็นล่างละค่ะ ชุดล่าง ค่ะชุดล่าง ตัวเลข ก็จะเต็มหน้ากระดาษก็เขียนห่างเขียนตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะบางท่านเพิ่นก็ว่าตัวน้อยมองบ่เห็นค่ะ อันนี้คือเราเขียนตัวใหญ่ตัวห่างมันก็จะมองเป็นหลายตัวล่ะค่ะ ล่างหกคู่บนหกคู่ค่ะเลขสามตัวเลขสามตัวเดี๋ยวตรวจสอบเลขสามตัวค่ะ เลขสามตัวมีมาอยู่ เลขสามตัว เก้าศูนย์สอง สอง หนึ่ง เก้า สองหนึ่งเก้า ห้า เจ็ด ห้าแปดค่ะ เจ็ดห้าแปดหรือเจ็ดแปดห้าล่ะค่ะ เจ็ดห้าแปด เลขสามตัว ปากกาออก ค่ะเลขสามตัว สองหนึ่งเก้าค่ะเน้นไปที่สองหนึ่งเก้า เลขสามตัว สองหนึ่งเก้าหรือสองเก้าหนึ่งล่ะค่ะ ก็จะมีตัวกลับกันเนาะบ่ได้เขียนให้ค่ะมีสองหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่ง เลขสองตัวเลขสองตัวเน้นไปที่ สองเก้า สามหก เก้าศูนย์ค่ะ สามคู่บน สามคู่บน คู่ล่างค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งคู่ล่าง คู่ล่างเน้นไปที่ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ ค่ะอันนี้จะเป็นเลขมีที่มาละค่ะเลขมีที่มาจาก ทางหนองคายละค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขมีที่มาจากทางหนองคายค่ะให้มา ชุดบนชุดล่างเนาะค่ะเนาะเลขสามตัว ชุดบนเลขวิ่งสองกับเก้าค่ะจับคู่มาให้มีหกคู่ค่ะสองเก้าสองศูนย์แปดสอง เก้าศูนย์เก้าสามหก สามหกค่ะหกสามสามหกเนาะ หกคู่ค่ะ เด่นไปที่สองเก้าเก้าศูนย์สามหกค่ะบน สุดสามตัวเก้าศูนย์สอง สองหนึ่งเก้า เจ็ดห้าแปดค่ะเลขสามตัวเด่นไปที่สองหนึ่งเก้าค่ะ สองหนึ่งเก้า สุดล่าง วิ่งเจ็ดกับศูนย์ค่ะเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแปดค่ะหกคู่หกคู่ล่าง เด่นให้สองคู่ค่ะเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ สองคู่ล่างเนาะชุดนี้กะเบิ่งพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อทางช่องกะนำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะค่ะ สุดเลขมีที่มาจากหนองคายค่ะ อันนี้จะเป็นชุดที่แล้วของเราเนาะอ่ะจะให้เบิ่ง ค่ะชุดที่แล้วงวดก่อนค่ะ จะเป็นงวดก่อนกับงวดปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นงวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้ว เน้นให้พร้อมเลยค่ะชุดแรก สามศูนย์ บนล่างบนก็คือบนล่างก็คือล่างเนาะแยกไว้พร้อมเรียบร้อยค่ะ อันนี้ชุดใหม่ค่ะชุดใหม่ปัจจุบันก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขชุดนี้จากเลขมีที่มาล่ะค่ะทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางได้อค่ะเด้อ จังใดก็ขอฝากให้ทุกท่านทุกคนกะ พิจารณาเอาล่ะค่ะแนวทางตัวเลขอะให้โชคๆมันๆนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เจลำไยก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ